มาต่อกันที่รายการกันบ้างค่ะ กับรายการดวลเพลงดังพลังมัธยมค่ะ เมื่อวานนี้ที่ช่อง เจ็ด HD ของเราคึกคักกันมาก ๆนะคะ เพราะว่ามีการแข่งขันรอบออดิชั่น น้องๆ นักเรียนจากหลากหลายโรงเรียนนะคะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยมาสมัครกันเพียบเลย บางคนเนี่ยเดินทางมาไกลมากนะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นครสวรรค์และน้องๆ ทุกคนคุณผู้ชมค่ะบอกตรงนี้เลยว่าน้องๆ มาพร้อมความฝัน มาพร้อมกับใจรักในเสียงเพลงนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยประกวดมาแล้วบ้าง บางคนก็เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าทุกคนเตรียมตัวฝึกซ้อมเอาเสียงเพลงเพราะๆมาสู้กันอย่างเต็มที่ค่ะ
ดวลเพลงดังพลังมัธยม เย้
หนูก็มั่นใจระดับหนึ่งเลยค่ะ ก็หนูร้องเพลงสบายดีหรือเปล่า ก็จะใช้ความน่ารักมาสู้ค่ะ
มีเวลาเตรียมน้อยอยู่ค่ะ แต่ก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าจะสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ
อันนี้มาครั้งแรกเลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตอนแรกคิดว่าไม่คิดว่าจะติดค่ะ แล้วก็พอประกาศมาว่าก็ติดหนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็วันนี้หนูซ้อมมาเต็มที่ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เวลาก็น้อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ คุณแม่ก็ช่วยฟังให้ค่ะ แล้วก็ซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ของหนูมาครั้งที่สองค่ะ
หนูก็ครั้งที่สองเหมือนกัน ก็จะกลับมาอีกเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าการที่มาแบบนี้เป็นประสบการณ์ในชีวิตค่ะ โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆค่ะ
ฝากเชียร์ด้วยนะคะ ในรายการเราก็จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ก็วันนี้หนูทำเต็มที่มากๆค่ะ ขอกำลังใจจากพ่อๆแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ
นี่น้องๆทำกันเต็มที่ขนาดนี้นะคะ อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องๆด้วยนะ น้องๆจะได้มีพลังในการแข่งขันนะคะ ในรายการดวลเพลงดังพลังมัธยมนะคะ ทุกวันพุธเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.